สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกิ๋นแซ่บ วันนี้น้องมากับเมนูแก๋งผักปังใส่จิ้นส้มแล้วก็ใส่น้ำปู๋นะเจ้า เมนูนี้เป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นขนาดเลย เพราะว่าป้อชอบทำหื้อกิ๋นนะเจ้า วันนี้น้องก็จะแก๋งใส่ตึงจิ้นส้มแล้วก็น้ำปู๋เลยเจ้า แก๋งผักปังก็เป๋นอาหารของทางภาคเหนือนะเจ้า คนทางภาคเหนือจะชอบทำกิ๋นกั๋นขนาดเลย บางตี้เปิ้นก็จะแก๋งใส่แค่จิ้นส้มนะเจ้า แต่วันนี้น้องจะแก๋งใส่ตึงจิ้นส้มตึงน้ำปู๋เลยเจ้า ในส่วนของพริกแก๋งก็จะมีพริกดิบ แล้วก็มีตะไคร้ซอย หอมขาวนะเจ้า แล้วก็จะใส่ผงนัวกับเกลือลงไปตวยนะเจ้า ต๋ำหื้อได้ประมาณนี้ แล้วก็ไปตั้งในส่วนของน้ำ พอน้ำฮ้อนก็ใส่ในส่วนของพริกแก๋งตี้ได้ต๋ำลงไป แล้วก็ใส่ทีเด็ดก็คือน้ำล้างครกลงไปนะเจ้า รอน้ำเดือดแล้วก็มาใส่ในส่วนของผักปังกับมะบวบลงไปนะเจ้า ในส่วนของผักปังกับบวบน้องก็ได้ล้างแล้วก็ได้หั่นเป๋นชิ้นแบบนี้แล้วนะเจ้า มาใส่ลงไปรอผักเปิ้นสลดนะเจ้า พอผักสลดก็มาใส่ในส่วนของจิ้นส้มลงไป แล้วก็มาปรุงเพิ่ม ในส่วนของก๋านปรุงก็จะใส่เกลือกับผงนัวลงไปเพิ่ม ก็จะบ่ได้ปรุงเยอะนะเจ้า เพราะว่าในพริกแก๋งก็ได้ปรุงไปแล้วนะเจ้า แล้วน้องก็จะมาใส่ในส่วนของน้ำปู๋ลงไป คนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูแก๋งผักปังใส่จิ้นส้มใส่น้ำปู๋ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า